สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิว Power Amp Class D Switching นะครับ ตัวนี้จะเป็น Class D Switching สามเฟสนะครับ ออกแบบมาเพื่อจะ รองรับการใช้งาน ไฟ สาม เฟสนะครับ ตัวนี้จะเป็น Switching Resonance นะครับ สาม ตัวนะครับ ขนานกันนะครับ ขนาน ดี ซี Output นะครับ ส่วน Input จะเป็นเฟสแยกนะครับสามเฟสนะครับ ก็คือ หลักการทำงาน เดี๋ยวจะมาอธิบายก่อนว่า ตัวนี้จะเป็น Class D bridge นะครับ ชุดหลังจะเป็น Class D bridge นะครับ มี C สำรองไฟนะครับ แล้วก็ magnetic จะเป็นตัวคุม ชุดไฟเข้านะครับ ชุด เอ ซี ไฟเข้านะครับ จะคุม switching ทั้ง สาม ตัวนะ จะผ่าน magnetic นะครับ ต่อ neutral ร่วมกันนะครับ ส่วน หน้าแท่นนะครับ จะเป็นโลโก้ Blacklight นะครับ ไฟ วี ยู ตัว A นะครับ ตัวนี้ สามเฟส เก้าพันหกร้อย วัตต์นะครับ ส่วนที่เขียนว่า Class เอส ดี นะครับ Class เอส ดี นี่ก็ย่อมาจาก Switching Class D นะครับ ก็โลโก้ผมเองนะครับ โลโก้ Blacklight G-Tech Power นะครับ ส่วน Class D จะเป็นรุ่น ดี เจ็ดพัน นะครับ Balance บี แอล พี สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ พัดลมก็พัดลมระบายอากาศทั้งหมดก็จะมีชุดหลังเป็นของ Class D สี่ตัวนะครับ แล้วก็ชุดหน้าเป็นของ ไอ้ switching อีก สาม ตัวนะครับ แล้วก็ main plug นะครับ main plug จะตอนนี้ต่อเป็น single phase นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง สาม เฟสทั้งซิงเกิลนะครับ ถ้าเป็นซิงเกิลก็คือจับรวมเฟสนะครับ อาร์ เอส ที รวมเป็นไลน์นะครับ ส่วน neutral ก็ขนานรวมกันทั้ง สาม นะครับ ก็อันนี้ก็ ต่อเป็นซิงเกิลอยู่นะครับ ก็คือแท่นนี้ใช้ได้ทั้ง สาม เฟส ใช้ได้ทั้งซิงเกิลนะครับ ซิงเกิลสองร้อยยี่สิบ ก็ใช้ได้นะครับ หรือจะเป็น สาม เฟสก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะไปใช้งานนะครับ แต่ว่าข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือถ้าเป็น สาม เฟสอ่ะ ไฟมันจะนิ่งกว่า ไฟมันจะเสถียรกว่านะครับ แล้วกำลังวัตต์มันก็จะได้เยอะกว่า เยอะกว่า single phase นะครับ single phase ไฟมันจะตกเยอะนะครับ แล้วก็กำลังก็จะ drop ลงไปนะครับ ก็ปัจจัยหลักๆก็อยู่ตามไฟเลี้ยงนะครับ input เข้านะครับ ก็คือถ้าถ้าไฟเข้าไม่ตกนะครับกำลัง output มันก็ไม่ตกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ ส่วนขนาดแท่นนะครับ ขนาดแท่น สี่จุดสอง นิ้วลึก ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ แท่นนี้สเปคขับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้ข้างละสี่ดอกนะครับ สิบแปด นิ้วก็ได้ข้างละสี่ดอกเหมือนกันนะครับ ก็แรงๆเลย เพราะตัวนี้จะเป็น Class D bridge นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นโมเดลต้นแบบนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางซื้อได้นะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ทำมาไว้ ตัวนี้ว่าจะเอาไว้ลง demo นะครับ เดี๋ยวจะลงงานโชว์ demo นะครับ เดี๋ยวรอดูในสนามแล้วกันนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป